ก็อย่างที่รู้นั่นแหละครับ การดำน้ำน่ะเป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างที่ผมถนัด ส่วนใหญ่ผมใช้เวลาอยู่กับทีดอก้ามากกว่าการพูดคุยกับคนอื่นซะอีก ถ้าผมรู้สึกเหงาตอนค่ำๆเพิร์สก็จะอยู่เป็นเพื่อนผมเสมอ เพิร์ส ฉันจะปกป้องเธอเอง เฮ้อ เฮ้ยฮ่า เหมันพิโรธ เฮ้อเฮ้ย ฮ่า ผมเคยสาบานไว้ว่าจะปกป้องครอบครัวนี้ด้วยทุกสิ่งที่ผมมี และจะไม่มีวันเสียใจทีหลัง เริ่มต้นการกวาดล้าง เฮ้ย เหมันสังหาร เฮ้ยฮ่า เฮีย ตราบใดที่แสงไฟยังสว่างอยู่ ผมก็มีบ้านให้กลับไปเสมอครับ